สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้
มื้อนี้มาทางใดมื้อนี้คือมีปลา
เป็นปลาครับปลายุค่าเนี่ยปลาไอ้ว่างทะลุครับอยู่ศาลเนี่ยว่างทะลุเป็นสิมาถ่ายแบบเป็นไงมาถ่ายแบบโอ้
อุ้มบุญสิมาถ่ายแบบ <laughs> ให้พ่ออุดอยู่บ่ได้เล่นดินแล้ว
กินดิน วันที่มาถ่ายแบบกับกินรถมากกับน้องบุญกับ โอ้ย ไอ้ได้ก็ของเก่าออกหมดแล้วครับ
<laughs> ย่านหลุด
ของเก่าถ่าย ขึ้นรถมากำลังเคยขึ้นมานี่ก็ แบบกับบ่ยากปานใดดอกครับขึ้นมาได้ง่ายอยู่ ลงก็ง่ายอันนี้ง่ายอยู่ครับมีหมู่มีเพื่อนมานำครับมื้อนี้เพิ่นไปรับสร้างมาอีกอยู่ครับ สองเชือก มื้อนี้นายแบบ นางแบบเพิ่นก็มาแล้วครับ นี่นางแบบ
มาถ่ายแล้ว
นายแบบคนก็มีครับเพิ่นสิมาถ่าย
มันสิมาถ่าย
ครับ มื้อนี้ก็สิได้เบิ่งนางแบบนายแบบแล้วครับนายแบบพออูดก็ได้อยู่ครับ
<laughs> อันนั้นก็นั่งแบบตินั่น
กับลูกสาวข่อยนี่ละ
<laughs>
ลูกสาวพี่น้อง FC นี่ละครับ มี โอ้ใจ ใหญ่อยู่ว่าแล้วขึ้นรถมาแล้วเรียบร้อยไปใช้ก็ได้อยู่ครับพี่น้องไปถ่ายแบบใดก็ได้อยู่ครับ <laughs>
<laughs>
โอ้ยมื้อนี้พออุดใส่แว่นตาพออุดเบิ่งอันนั้นหลายเจ็บแสบตาไปหมดก็เลยใส่แว่นตาครับ
เออ
เบิ่งแต่คอมแต่โทรศัพท์โพด เมื่อย
มึงถ้าโทรศัพท์หลายพูดเลยเสียบตา
แบบ
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะนั่งแบบ
นางแบบอยู่ในป่า
นั่งแบบหน้าด่างหมดแล้ว <laughs> เล่น
เลยจีดินเอ้ยเอ้า ล่
รอเวลา
อหมู่เพิ่นครับล่อเวลาอยู่เพิ่นถ่าย 3-4 โมงพุ่นละครับ
รอหมู่อีกมาอีกสองตัวบ่ทันมา
ครับ
อีกสองเขียวบ่ทันมาก็รอเวลาบ่ทันถึงเวลาเพิ่น
ก็มี พี่ท่านว่า กับอันแม่อันเจี๊ยบนั่น แม่เจี๊ยบ
อันนี้แม่เจี๊ยบติ
นั่นตัวใหญ่ๆตัวแม่นั่น
ตัวแม่พูนผูกอยู่ไกลๆพุ่น
ตัวนี้กับน้องอันพี่ท่านว่า
อันนั้นก็พี่ท่านว่า
เหลือพ่อแก้วว่าท่านไม่มา
เหลือมีอีกพ่อแก้ว
แก้วอีกเชือกมันทางอยู่นั่นคือแก้วสองเชือกเนี่ย
อ๋อ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ อันนี้เป็นผ้าถุงได้มัดมีค่ะเป็นผ้าถุงตีนแดงของกลุ่มแม่บ้านท่อมือค่ะ มีหลายลาย แล้วก็เป็น เสื้อค่ะ เสื้อน้องอุ้มบุญ ฟรีไซส์ค่ะเพราะว่า FC เพิ่นเฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าขนมให้น้อง ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ค่ะทางเพจพังอุ้มบุญ Facebook กะน้องอุ้มบุญอูด ID ไลน์กับเบอร์โทรพ่ออูดค่ะ 0810058792 ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีเกี่ยวสองเชือก
ครับ ช้างของพ่อใหญ่เอว ทีนี้เฮาก็สิได้ ลงน้ำน้องบุญสิลงน้ำบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
สิลงได้น้ำเพิ่นบ่
บ่เคยออกป่าออกทุ่งออกนอกบ้านจักเที่ย
บ่เคยออกมาทางนอกจักเที่ยก็ย่านแน่ย่านรถตื่นรถแน่อยู่ขึ้นรถมาก็ได้พ่ออุ่นก็
ครับย้าน บ่หยังก็ต้องหัดครับ
พ่อตื่นแน่บ่แม่นลูกลูกก็ตื่นพ่อก็ตื่น
เป็นการหัด ผมก็ คือการผมย้านเอาบ่อยู่
<laughs> ขึ้นรถ
คันมีหมู่ก็ใครแน่อยู่ ผมเอาผู้เดียวขึ้นบ่ได้ดอกครับ ก็ไปนำเจ้าของอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้บังคับบังหยัง
บ่ทันได้ชินเนาะบ่
บ่เคยชินก็บ่มีรถขี่เนาะ
เคยขึ้น บ่มีรถขี่ก็เลย
ดีอยู่บ่ได้ขี่ปิกอัพ
บ่ทันชิน <laughs>
ขี่10ล้อมาใครอยู่ม่วนแฮง บ่ได้ย่าง เนาะหล่ะเนาะ
พู้น นางแบบ
มานั่งแบบเอา
<laughs> เครียด พออุดพามาไกลโพดเครียด
สาวนอกบ้านเอา มาจากนอก
มาหาเล่นนอกบ้านเล่นน้ำมูล
เอา นั่น
เอาสิกินบ่
เอากิน ท่านใจดี
ว่าท่านใจดีว่าท่านกินกำลังกินเนี่ย
กำลังกินนี่ล่ะ น่ะ
แม่กระตุนเสบียงมาทงปุ๋ยหนึ่ง
ใจดี คุยนึงครับ มาหล่อเนาะ
<laughs> เพราะว่าบ่เคยเอามาจากเทียก็เลย
เอาลูกเอา
ย่านน้องเขาตื่นสถานที่ดีแต่ว่ามี
ถือว่ามาง่ายเลยนี่ครับบางตัวมาบ่ได้ดอก ว่าสร้างน้อยบ่ทันหัด
จ้างหน่อยบ่ท่านเคยหัดขึ้นรถบ่ท่านได้เคย
ถือว่าง่ายเลยครับเพราะว่า บ่ดิ้นบ่หยัง แต่ว่าของเก่าออกง่ายจักน้อย
<laughs> ย่านแต่คนก็ยังย่านเนาะบางคนย่านขึ้น
ครับ ว่าผมเรียกว่าผมเลยย่านผมย่านแต่ว่าผมเห็นบ่ได้
ย่านขึ้นบ่ได้
ครับ
เพิ่นก็ว่าสิมาถ่ายแบบค่ะถ่ายรูป แต่ว่าถึงเวลา ก็รอเวลาอยู่รอท่าเพิ่นอยู่
ขานอกเฮ็ดจังไดเนาะเฮา
ของแล้วพุ่นลูกสาวเจ้ามาได้บ่
ฮะ ของบ่ของได้ล่ะ
<laughs> เอาแต่ของต่อ บ่ฮู้อยู่บ่เคยมาจักเที่ย
ถือว่าอยู่
แปลกสถานที่
ถือว่าดีกว่า ดีอยู่บ่เป็นหยังดอก
หัดไว้ หลังคาได้รับงานไกลๆใจได้สิมาได้แต่ทำนี่ก็ยังตื่น
ได้แล้วขี่รถได้แล้วครับ
ขี่รถได้ละติ
นั่น ไปฮอดพี่ฮอดน้องได้อยู่หรอกครับ
พุ่น
เมืองเหนือเมืองใต้ไปได้เบิด
พุ่นพี่ท่านว่านี่เข้าใกล้บ่ได้ค่ะ บ่ว่าไม้ว่าอิหยังอยู่หั่นโยนมาจนว่าหมดจนว่าได้หนีค่ะเมื่อก่อนก็ผูกตรงนั้นล่ะ ผูกใกล้ๆพี่ท่านว่า อยู่บ่ได้ค่ะ นักปลาเป่าคือกันแม่นขนาด
แม่ไข่นี่ปูเตียงแตกแล้ว
<laughs> เล็บแตกเลยแล้วโยนมา
ฟาดต่ำๆเนาะ
เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ไปหับมาอีกสองเชือก บ่ทันถึงเวลา
โอ้ยฮ้อนฮ้อน ยังบ่ถือว่าแต่ห่มบ่แม่นตัวนี้
น้องอุ้มบุญ
เอาลูกเอา
เอา
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
พ่ออู๊ดต้องเอากล้วยมาล่อไว้ ให้เขาชิน สิชินบ่น้อ ตื่น สิลงถ่ายแบบนำเพิ่นได้บ่
ร้องได้ เห็นแม่แล้วก็ร้อง ถ้าแม่สีไปหาใกล้ๆ
เออ
ก็ร้อง
เก่ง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 
เก่งแล้ว
เก่งเก่งลูกหลา โอ้ย ลูกหลาเอ้ย
เสบียงตุนมาหลาย ถุงปุ๋ยหนึ่ง
เอา เพื่อลูกสาว เขางาน
เออ
เขางาน เขางานแล้ว เก่งเก่งเลยลูกเด้อ
พ่ออู๊ด
เออ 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 นี่ เอาใส่ปากครับบ่เอา เอา
บ่อยาก
พ่ออู๊ดของน้องอุ้มบุญครับ
โอ้ นั่น
พุ่น
สร้างฮักไม่ลง
สร้างฮักไม้ <laughs> แม่นแนวกินบ่ล่ะ แม่นไม้กินได้บ่ จังได้ไปหัก
การสิเล่นสิกินไปซั่นตัว สิหักเล่นไปซั่นติ
ไม่อยากกินเลย
อุ้ย สร้างเขาป่าละเจ้า
เอ้ย
มาแล้ว อุ้มบุญ
พุ่น หายไปในป่าแล้ว
มาเนี่ย อุ้มบุญ
มาลูกมา คนเก่งเอ้ย
สาวนางแบบ ดารา ดาราได้นี่ นางแบบ
พุ่น บุญนะครับ จะมาแล้ว
พุ่น สิเล่นกับพี่เขา
พี่เอ็ม
พี่เอ็ม
เออ เออ เออ
โอ้ย หอมแก้ม ถืกกินอิหยังน้อ หอมแก้มนี่
มานวดขาหน่อยเร็ว
<laughs>
มาเร็ว นวดขาหน่อยเร็ว บุญ เอาเดินไปอีกแล้ว มาเนี่ย มาเนี่ย
ไปแล้วพุ่น ตื่น เสียงเหียงอ่ะ ไปยืนจังซั่นฮะ เกลียดให้พ่ออู๊ดละวะนั่น
ยืนตั้งหลัก
<laughs> ยืนหน้างออยู่
มีป้าลูกสาวเที่ยวไกลแห้ง ลูกสาวก็อยากมา
ลูกสาวก็อยากมา เกลียดให้พ่ออู๊ดแล้วนั่น
คือแม่น้ำ
แม้แต่กล้วยก็ยังบ่กินนำพ่ออู๊ดเลย เครียดละวะ
แม่น้ำมูลกับแม่น้ำชีบรรจบกันครับ
นวด นวด
นวดแล้ว นวด มา
ก็คือไปเอาดุนเถอะวะ
ตามมาตั้งถึง
อาบน้ำอยู่ติ
อาบน้ำอยู่
คือว่าเขาจะได้มากัน
จักเวลาใดเพิ่นสิได้ถ่ายนี่
3 โมง
3 โมง
3 4 โมง ค่ำพอดี
เย็นเย็น
ต้องรอครับ
แล้วพี่เอ็มเด้อ
เออเออเออ
อ๋อ นวดแล้ว
เออเออเออถึงมัดสวิงได้นั่น
อ๋อ เออนวดนวดนวด นวดนวดนวด
<laughs> ที่นวดให้เต
บุญ
ที่นวดได้บ่ล่ะ
โอ้ บางหัดข่อยก็ไป
เออให้นวด
ฮะ
ให้นวดให้เด้บางหัด
นวดได้อยู่ติ
นวดได้
เขานวดหลังนวดมือนวดหยังให้ข่อยเด้
เอาตอนนี้บ่ทันมีอารมณ์มาใหม่
บางหัด
มาใหม่บ่ทัน
อารมณ์บ่ทันดี
แม่นบ่
บ่ดี
อารมณ์บ่ดี
นวดหลังบ่ได้ให้กระทืบเด้อุ้มบุญบ่ได้ให้กระทืบเด้
แต่กล้วยยังบ่กินเลย
เอานวดเอานวดนวดนวดพออุ่นเอานวด นวดเด้อนวดเด้อ
อ๋อ
เอานวดเอา นวดเดี๋ยวบ่เอามือนวดเด้อบ่เดี๋ยวตีน
อ๋อ อันนี้
เออแยกล่ะแย่งล่ะแย่งล่ะเอา
วันนี้ เนี่ย หลังให้อุ้มบุญ
นวดเอานวดนวด
เอ้ย
นะครับ
เอ้ย
นวดเลยนวด
แกจะนวดให้หรือเปล่า
นวด นวดเอานวด
เอา
นวดแล้ว
เอา
นวด นวดเอานวดนวด
เอานวดนวดแบบไหนล่ะ
ดู
นวดเอานวดเอาลูกอันนี้
บน
นวดเอานวดมาเอานวดนวด นวด
หลังให้อุ้มบุญนะครับ
เอ้ยบ่อยากเฮ็ดให้เลย
น้องไม่ทำให้เอา
เอานวดนวด นวดเอานวดนวดนวดดีดีนวด
หน้าตาไม่ดีหรือเปล่าครับ
นวด
เอานวดให้พี่เอ็มเบิ่งเอานวด
นวด นวด นวด
โอ้
นวด
นวด
มันจะตบหัว
ตบเลยเออเออ
นวด นวดนวดนวด
ตบหัว ตบหัวจน
เอาบน นวดนะนวดนวดบนนวดนวดนวด
ตบหัวจนหัวสั่นเลยครับ
นวด นวดนวดนวด
เออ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 
เออ
เออนี่นี่นี่
เออ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ตบหัวจนหัวสั่นเลยอะ
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
ใจให้ขี่รถปลอดภัยเดินทางก็ปลอดภัยเด้อขี่มอเตอร์ไซค์ก็ให้ปลอดภัย
ปลอดภัยเยอะครับ
อย่าให้ได้ลงทาง
ปลอดภัยหลาย
พี่เอ็มค่ะพี่เอ็มมานำผุนสร้างเพิ่นพุ่นล่ะค่ะ
หลายที่แล้ว เบิ่งน้องฟังกินน้ำกินยาแล้ว
สร้างเพิ่นก็เอามาคือกันซื้อจะได้ก่อสร้างนั่น
เจี๊ยบครับ
ซื้อแม่เจี๊ยบ
ครับ
ไม่เก็บ
ไม่เจี๊ยบ
แม่เจี๊ยบ
เก็บจับ
ถ้าเขาหัวจักเบิดแล้วครับ อาจสิใจแน่
แม่เจี๊ยบ
น้องเลี้ยงมาดีครับ สร้าง20 กว่าปี22 ปีครับ
เออเล่นดินคักแท้น้อเจ๊สิบ่ได้อาบน้ำให้ไหมตินางแบบนี่
อาบไปหยาแล้วโตซ้ำนี่ อาบน้ำนอนแล้วก็ หายเบิดละถูในเกลี้ยงเกลี้ยงเบิดละ นางมันหนาย นิ่งแต่มันนั่น
ก็ ขอบคุณพี่น้องๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ทางช่องพังอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ